TikTok กระแสสร้างสงครามระหว่างประเทศ เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน แต่ต้องศึกษาครับ จึงจะรู้ความจริง เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีใครถามเลยว่าทำไม ไม่มีการสร้างกระแสจะสงครามกับพม่า จะสงครามกับมาเลเซีย หรือจะสงครามกับลาว ทำไมจึงพุ่งเป้าไปที่ เขมรเท่านั้น ผมในฐานะนักรัฐศาสตร์นี่ ต้อง วิเคราะห์หนัก วิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาก็เห็นว่ากระแสที่สร้างขึ้นนี้มันก็ถึงบางอ้อเมื่อสนธิลิ้มทองกุลรวมพลัง มันก็คาดการไม่น่าจะผิดอ่ะ พนาแก้วพอทุกข์ก็อยากจะใหญ่แบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามั่ง ก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าบางทีเงื่อนไขมันก็น่าจะทำได้ เพราะว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมันเด็กฝึกงานนะ พรรคร่วมรัฐบาล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร319คนก็ เสกสรรปั้นแต่งให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ปัญญาอ่อนนะไม่ใช่ตุงยิงนะ ปัญญาอ่อนที่พรรคการเมืองทั้งหลายไอ้หนูเอ้ยไอ้รอสตชไอ้พีรพันธ์ผู้พิพากษาพวกนี้มันพวกทรยศนี่ ทำไมไม่หาคนที่มีคุณสมบัติซึ่งทหารข้าราชการปลัดกระทรวงที่มีเขายอมรับได้ล่ะ <laughs> มันไม่หาปราชญ์ในแผ่นดินนี่ มันบอกว่าเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่เสนอแล้วมันไม่จริงหรอก ก็เป็นเงื่อนไขที่เขาปลุกระดมได้อะเพราะอุ๊งอิ๊งมันเด็กเกินไปที่จะมาบริหารประเทศชาติ ยังอ่าน iPad อยู่เลยนี่มันเด็กฝึกพูดอ่ะมันใช่ไหมล่ะ มาถึงสมาชิกวุฒิสภามันก็ชัดเจนขึ้นมาอีกว่ามันเป็นสวนางกำนันที่เสกสรรปั้นแต่งแบบช่อฉนกลโกงอ่ะคนเขาก็รู้กันทั้งประเทศ สมาชิกวุฒิสภาจากตัวแทนอาชีพเยอะเนอกองปรังปา <laughs> คนเสียงตามสายโคตกแม่ค้ากล้วยแขกมันได้มาได้ยังไงมันขี้ช่อกันน่ะ ผมเป็นอดีตคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองนี่ก็เถียงกันมากเรื่องตัวแทนอาชีพจะคัดเลือกยังไง หลักการดีแต่พอปฏิบัติมันเป็นบ้องกัญชา สรุปประเทศไทยมันก็ขนมผสมน้ำยามันไปไหนไม่รอดหรอก ข้าราชการมันไม่เคารพอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมันไม่เคารพไอ้หนูอนุทินหรอกมันรู้พ่อมันโกงมา <laughs> แล้วมันไม่เคารพไอ้ชัยชนกชิดชอบมันกระจอก ไอ้เพิ่มพูนเนี่ยมันการมันก็ประท้วงกันกระทรวงศึกษาแต่มันก็ไม่รู้จะทำยังไงมึงมาแล้วกูก็แกล้งไหวไปอย่างนั้นนี่คือความจริง ทางแก้ก็ต้องพัฒนาทุกด้านนะรวมทั้งพรรคการเมืองมันเคยมีสมาชิกที่ไหนมันมีนายทุนพรรคคนสองคนนะกลัวกันลนลานนะ